ป้าบ่ได้อาบน้ำใครอยู่
มีอยู่
สวัสดีครับผม วันนี้วันหยุดครับ ทีมงานคณะกรรมการ
ปูมีสอยดาว
บ่มี บ่มี
โอ้ย เสียดาย วันที่ 4 นี่มาบ่ได้แหม
ยังว่า เดี๋ยวค่อยเฮ็ดปีใหม่ก็ได้ดอกลูก
มอบเสื้อ
วันที่ 12
มอบเสื้อให้กับคณะกรรมการบุญกฐินวันที่ 4
ข่อยก็ได้คือกันเด้อ แต่ใส่ไปพร้อมกันเลย
ใส่ไปทอดมื้อ
ยังก็สิเอานำเขาเบิด
บ่ มันมีชื่ออยู่นี่ทุกคน
บ่ อยู่ในหั้นเดี๋ยวคัดออก
มีชื่อผมแล้วแม่ผม
เออ อยู่นี่ล่ะ
บ่มีชื่อทุกคน
คัดออกได้นี่เลย
มีเบิดแล้ว ข่อยก็บ่แม่นพวกข่อย บ่ พวกข่อยก็มี พวกข่อยก็มีต่างหาก แต่ว่าสีเดียวกัน
เป็นคนมักความมืด
บ่ทันมืด
เพราะว่านั่งอยู่ในมืดแล้ว
มันหนาว
เฮาสิแนมเบิ่งเจ้าของ ของขาวนะ
โอ้ เอาซั่น
สีดำ สีเขียว
สีม่วงขาว
เสื้อค่ะ
แต่ถ้าเปิดไฟขึ้นปั๊บนี่ มันสิแหล่เขาเลย
เออ เอ้ย นี่เลือกไว้ให้แหน่
ตัวนี้ยาเขียว
มีชื่อเขียนไว้อยู่
ตัวนี้นาง ตัวนี้วัน อ้าว
จ้า
โทนดิ โทนอยู่ใส โทนของโทน โทน
XL XL
บ่าวโทนบ่ เพิ่นเขียนว่าบ่าวโทน เบอร์ XXL
เบอร์ S โทนใส่ ใส่เอา
บ่าวโทนทำไมไม่เจอล่ะลูก
ของผมเบอร์ S ครับ
โทนเขียนอยู่แม่นบ่
เขียน
XL
มันอยู่ใส่ละเบอร์ S
มันใหญ่บ่ล่ะ
มันเบอร์ M
คณะกรรมการ แล้วก็
อยู่ในหั้นน่ะ
คณะกรรมการกฐินนะคะ วัดหนองคูนะคะ
เออ นี่ล่ะอยู่
แม่หน่อยเฮ็ดเสื้อให้
เอ้ย เบอร์ S นี่
เบอร์น้อยที่สุด
แม่น เบอร์น้อยที่สุด
ครบแล้วเนาะ อยู่นี่เนาะ แต่ว่าตะด้วนที่บ่มี
<laughs> ว่าบาป
ได้ละ พูดมันนอนอยู่
ตะด้วนบ่มีใด บ่เขียนมื้อนั้น
เอาเจถือไว้ให้แน่
มันมีอยู่ เหลืออยู่แม่
เจถือไว้ให้เบิดนะ
เดี๋ยวนี้มันครบคนพอดี เอาออกแล้ว วันเอาออกหรือยังหึ
ออกแล้ว
ออกแล้วเนาะ
แล้วบ่พอหรือว่าเดี๋ยวของแล้ววะ
แต่ว่ามันมีสีอื่นอยู่ แต่มันเป็นข้อกลม
มันมีจักสีคอกลม
เมื่อนี้ก็ใส่เลย
บ่สิใส่ไปวัดมื้ออื่นใส่บาตร
ใส่ไปเลยใส่ไปใส่บาตร
แต่มันเป็นเบอร์เล็ก มันไม่มีเบอร์ใหญ่
สวัสดีครับ
มีแต่ S กับ L
สวยค่ะ
L ได้
S
อันนี้เราไม่ได้ทำจำหน่ายนะครับ ตัวนี้คือเราทำให้กับกรรมการวัด
สีน้ำเงินก็สวยได้ที่ไม่รูปผู้หญิง
ทีมหลังบ้านก็ได้คนละโตค่ะ
ใส่เป็นทีมใน
บ่มัน
งาน
มันเหลือหลายบ่
เป็นกรรมการวัดก็คือ
มันหลายอยู่มันว่าท่านได้ไปผลมันเป็นสีไผ่สีมัน
เดี๋ยวให้วันคนมาให้จะเอาไปให้ผู้คนอยากได้นะพ่อกลุ่ม มือเพิ่นลงบุญนะ เนาะเดี๋ยวยายจะมาเอาดอกให้วันคนมาให้
จะเป็นเสือทีม น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
โอ้แม่ยุ่งอยู่ บุกหมูอยู่ผู้เดียว แนมเขาอยู่ โด เฮาไผนะ นี่ค่ะ
งามครับงามพอดีเปี้ยเลย สุดยอด เอาของวัดไทยเสร็จ
นะคะ สวยเลย
ดีอยู่ดี
เฮ็ดคอมันดี
เห็นข้อเหลืองบ่
เนี่ยก็จะออกมาทรงเนี้ยค่ะ
อัน 2X น่ะห้องไผ่
ๆสองเฮ็ดของเฮือนไอ้ ที่ว่าต้นใหญ่
ออกทรงนี่ค่ะ
ปอบอน
เจ้าต้องไปเบิ่งเจ้าอยู่ในช่องน้ำเด้อ
อีออมใส่บ่ได้อีออมมันซ้ำกันกับ
ฮะ
มันซ้ำกันกับที่
ช่องคอยช่องอบังกับมี่
กับดาวหวานมันใส่บ่ได้
ขอบคุณมาก
บ้านที่13เนี่ย แม่
สวยครับเสือ ด้านหน้าก็เป็นรูปน้องอุ๋งอิ๋งครับ
เดี๋ยวนี้ใส่
เราไม่ได้ทำจำหน่ายนะครับ ส่วน FC ท่านใดสนใจ
ว่ามื้อนี้ยังวะ
เสื้อ
ให้คณะกรรมการเพิ่นค่ะ
โอ้เพิ่นอยู่ไหน
แต่ใส่หลายๆคนมือนั้นมันสิออกมางาม
ใส่เป็นทีม
ในนามคณะกรรมการวัดหนองคูก็
เพิ่นใหญ่ดิ
ขอขอบคุณ
เพิ่นโคตรอยู่นี่แม่พร้อมสู้ไปกับไอ้
แม่องอิง
ค่ะ
ไม่กำลังใจเยอะๆนะครับ 13ตุลา
พ่อ องอิง แล้วก็องอิง
มืออื่น
ที่วิธีศรีสะเกษ
เป็นอย่างสูงที่
วิธีสกลนคร
มีจิตศรัทธา
โอ้ย
ร่วม ในงานกฐิน สามัคคีร่วม ทั้งปัจจัยแท้เสือ
ค่ะ
ในคณะกรรมการ
ค่ะ
ขอขอบคุณขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บัวหมอลำ บัวไปเรียนอย่างกับพี่ไหม
เป็นคำขอบคุณนะคะ จากเป็นคำขอบคุณจากคณะกรรมการ วัดนะคะ คุณพ่อสวัยเชยจันดานะคะ เพิ่นมารับเสื้อนะคะ พาลูกทีมมารับเสื้อ เสื้อที่แม่หน่อยสั่งตัดให้นะคะ คณะกรรมการกฐิน แล้วก็ทีมหลังบ้านก็ใส่นะคะ เพราะแม่หน่อย คือเฮ็ดบุญอีหลี เฮ็ดบุญเฮ็ดจากใจพี่น้องนะคะ ทุกคน ตั้งใจทำ ตั้งใจทำออกมาค่ะ ตั้งใจทำบุญ แล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ร่วมบริจาคก็สิได้บุญกุศลครั้งนี้นำนะคะ ได้แน่นอนค่ะ ป้านางในทีมหลังบ้านก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ขอบพระคุณแทนแม่หน่อย พ่อเอก แล้วก็อิหล่าน้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็ในทีมหลังบ้าน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคน เฮามีโอกาสได้เฮ็ดบุญร่วมกันนะคะ
เอายางมาเล่นนี่บ่
พ้อกันใหม่นะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ช่องป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋ง ทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ บนแอลทีมหลังบ้านนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นำ
นี่ล่ะมันสิบ่ได้บุญก็ย้อนมันอะไร
ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะ
ที่ 12 ได้สู่ขวัญนำ
สู่ขวัญพ่อ
โอ้ย เราอยากได้เบิ่งหมอลำซิ่ง
หมอลำใหญ่อยากเบิ่งหมอลำซิ่ง
เขาจ้างหนูได้ลูก เขาบ่มีหนูเขาก็บ่จ้าง
เอาไอเอาแล้วได้ผู้ใดมาลำ
ถามมื้อนี้ล่ะเพิ่นว่าได้แล้ว
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เอาได้ผู้ใดมาลำให้
กันสลัด
ได้น้องเปรี้ยวไหทองคำ
อ๋อ ผู้ชายเหรอ
ใช่ มาจากอุบล
อาจารย์ดนตรีวงไอเอา
ไหบ่ได้ งานว่าได้แล้วล่ะ
โอ้ย บ่ได้มาเบิ่งหมอลำซิ่งจ้อ
หมอลำใหญ่อยากเบิ่งหมอลำซิ่งค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ว่าย่าบ่ได้อาบ
สวัสดีค่ะ เอาให้คนไทยจบไกลๆ เนี่ย
ฮะ
อีเจ๊เพนค่ะ คนสวย
เอาเห็ดไปส่งเขาแล้วบ่ได้ออกมาง่าย
บ่ค่อยได้พ้อเจ้าเลย
เออ บ่ค่อยได้พ้อนำ บ่ค่อยได้อยู่บ้าน
บ่
เออ ก็ไปขายของ
บ่
เออ
แวะมาแหน่เด้อ ผ่านมาน่ะ
แวะ
เจ๊เพนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่เราอยู่เด้